พี่ธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันที่25ก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับครับก็ไปด้วยครับไปนิดนึงนะครับไปนิดนึงนะครับเพราะว่า
<laughs>
ก็มีวิวนะครับของเราไปเหมือนกันนะครับผมว่าเอ้ยมุมมองเป็นยังไงอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ อ่า
ในตัวของตลาดนะครับ
ค่ะ
SET Index เนี่ยมันยังไม่ข้าม 1,560 นะครับแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือในตัวของค่าเงินบาทเนี่ยมันก็มีการดีดกลับนะครับขึ้นมาหลังจากทดสอบบริเวณ
อืม
35 บาทนะครับต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ดูแนวโน้มนะครับดูแนวโน้ม
ค่ะ
ของตัวทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยระยะสั้นก็ แข็งค่านะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในของสหรัฐเนี่ยแล้วก็ภาพในระยะยาวเนี่ยมัน ค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ภาพในตอนนี้ก็คือมันเป็นหน้าของการเก็งกำไรในช่วงสั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวของตลาดเนี่ยถ้าเบรกแนวต้านนะครับที่ 1,560 จุดนะครับได้เนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ที่ 1,580 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะในการแกะหุ้นนะครับที่
ค่ะ
ติดอยู่แล้วก็ถือเงินให้เยอะเพราะว่าแกปที่จะขึ้นต่อนะครับมันมีน้อยนะครับก็พยายามเรียกว่า
ค่ะ
แกะในหุ้นที่ขาดทุนหรือพอมีกำไรนะครับแล้วถอยออกมาถือเงินนะครับเพราะว่าการขึ้นเหนือ 1,600 เนี่ยมันทรงมันไม่ค่อยมีเลยนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นกันก็คือตลาดมันมีแต่ข่าวเรียกว่าในเชิงลบออกมานะครับและข่าวดีก็ไม่ได้ตอบรับในเชิงบวกสักเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้น โอกาสขึ้นเหนือ 1,600 ของ SET Index เนี่ยมันจะยากเพราะฉะนั้น 1,580 ถ้ามีการฟื้นมาใกล้ๆแถวๆนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการแกะหุ้นที่ติดอยู่นะครับซึ่งเราก็ ให้ หุ้นบางตัวนะครับที่เคยตามหรือว่ามีติดอยู่กันเยอะนะครับแล้วก็ ให้ถัวบางตัวนะครับให้ถัวบางตัวนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ถ้ามันมีการขึ้นไปแล้วก็กำไรนิดหน่อยนะครับก็เป็นจังหวะของการขายแล้วก็ถือเงินให้เยอะรอกลับเข้าไปใหม่น่าจะปลอดภัยกว่าในช่วงนี้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะได้ทีนี้เราไปกันที่หุ้นรายตัวกันนะคะ
ครับในตัวหุ้นนะครับเอาที่แนะนำในช่วงนี้นะครับวันสองวันนี้นะครับ
อืม ได้ค่ะ
ตัวของ PTCL นะครับ PTCL วันนี้ไม่มาเลยนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยเลือกในหุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ทำให้หุ้นเก็งกำไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับก็
ค่ะ อืม ค่ะ
PTCL นะครับถ้ายังไม่หลุด 16.60 นะครับยังแนะนำนะครับให้ถือต่อนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะฟื้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 18 หรือว่า 18.6 นะครับเป็นด่านใหญ่ของเขานะครับก็แถวนี้ยังดูถือต่อนะครับหรือถ้ายังไม่มีเนี่ยตัว TTCL แถวนี้ดูซื้อได้ครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฟื้นนะครับกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ
ค่ะ
18 บาทครับ
อื มค่ะต่อไปค่ะ
นะครับ ตัวของล็อกเล่นะครับตัวของล็อกเล่นะครับก็มีดีดขึ้นมานะครับหลังจากทดสอบบริเวณ
ล็อกเล่
3.20 แล้วก็ไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีแรง take ออกมานะครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วก็มีลุ้นนะครับที่จะขึ้นไปแถวๆ 3.5 นะครับแล้วก็ไกลที่สุดเลยสำหรับตัวของล็อกเล่ในรอบนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะของการ rebound เนี่ยมันจะมีแนวต้านแถวๆ 3.6 ถึง 3.7 คนที่มีติดอยู่รอบที่แล้วนะครับล็อกเล่นะครับเอารอบนี้ rebound แล้วก็ไม่เกิน 3.7 นะครับไปออกแถวนั้นให้หมดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะของการเรียกว่าถือเงินนะครับรอกลับเข้าไปใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ต่อไปเพิ่มนะคะตัวเพิ่ม
ตัวของเพิ่มโอเคในตัวของเพิ่มสินนะครับก็ ยังเคลื่อนไหวค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูแนวต้านแรกนะครับที่ 4.20 นะครับ มีตั้งแต่บริเวณ 3.94 ถึง 4 บาทและ 4.20 ก็ประมาณ 5% นะครับเป็นจังหวะ take profit นะครับเพราะว่าตัวของเพิ่มเนี่ยเราเล่นเป็นจังหวะของการ rebound นะครับไม่ได้มองเรียกว่าเป็นขาขึ้นนะครับในภาพใหญ่เพราะนั้น
ค่ะ อืม
rebound มารอบนี้ก็ดูขายเหมือนกันในตัวของเพิ่มครับผม
ค่ะเห็นเมื่อเช้ามีพูดถึงตัว IVL ด้วยเป็นไงบ้างคะ
IVL ก็ดูมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าราคาเนี่ยก็รอจังหวะนะครับขึ้นไปใกล้ๆบริเวณ
<laughs>
36 นะครับเป็นจังหวะของการขายนะครับในตัวของ IVL นะครับแล้วก็ให้ขายแค่บางส่วนนะครับขายสำหรับต้นทุนที่เข้าซื้อที่
ค่ะ อืม
34 นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีตั้งแต่ 35 นะครับแล้วก็ 35.50 บาทนะครับพอลงไป 34 ก็ดูซื้อเพิ่มนะครับเพราะนั้นเวลาที่หุ้นเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาที่ 36 เราก็เอาไม้ของการเข้าซื้อที่ 34 เนี่ยสวิตช์นะครับขายออกไปแล้วก็รออ่อนลงมาที่ 34 ก็ค่อยกลับเข้าไปใหม่นะครับในหุ้นที่พื้นฐานดีๆแล้วก็เทรนมันยังแข็งแรงเนี่ยเล่นแบบนี้มันจะง่ายนะครับในปีนี้นะครับในปีนี้แล้วก็ภาพใหญ่มันก็ยังไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นตัวของ
อื ม
IVL เนี่ยเวลาขายก็อย่าขายหมดนะครับเผื่อเบรกแนวต้านนะครับที่
ค่ะ
37 เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะใกล้ๆ 40 นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เราก็เล่นตามเรียกว่ากรอบที่เขาให้ไว้ก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเบรกเนี่ยเมื่อไหร่นะครับสำหรับตัวของ IVL นะครับ
อืมค่ะแล้วมีหุ้นที่มีสัญญาณเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นญาติกับตัวของ TTCL นะครับก็อาจจะตามวันพรุ่งนี้ดูสักหน่อยนึงนะครับจะเป็นตัวของเซเป้ครับผม
ค่ะ เซเป้นะคะ
ใช่ครับตัวของเซเป้นะครับเขาลงไปทดสอบบริเวณ 28 นะครับแล้วก็มีการดีดกลับนะครับการดีดกลับในรอบนี้เนี่ยสัญญาณซื้อนะครับในทางเทคนิคเนี่ยเกิดแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ 31.70 นะครับ 31.70 ถึง 32 บาทนะครับในตัวของเซ็ปเป้
ค่ะ
gap อาจจะไม่เยอะนะครับก็เป็นตัวแค่
อืม
trading นะครับในระยะสั้นเท่านั้นแต่ว่าน่าจะเร็วเหมือนกันสำหรับตัวของเซ็ปเป้ถ้าสมมติว่าตลาดนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันมีการดีดกลับแล้วก็หุ้นนะครับมันเริ่มตันๆแล้วแถว
Trading
1,560 เนี่ยมันอาจจะมีการสลับตัวมาดันหุ้นที่เคยลงแรงๆก่อนหน้านี้กลับขึ้นมาบางตัวครับผม
ค่ะ ก็มีหนึ่งตัวเนาะ <laughs> เซเป้
ครับจุด stop loss มีนะครับสำหรับคนที่เข้าใหม่นะครับก็ให้ดูจุดต่ำนะครับที่
ค่ะ
28 นะครับเป็นจุด stop loss นะครับสำหรับการเข้าซื้อเซ็ปเป้นะครับถ้าสมมติว่าซื้อไปตรง 29.5 หรือ 29.25 นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยหลุด 28 ก็ต้องถอยนะครับสำหรับตัวของเซ็ปเป้ครับผม
ค่ะ ไปดู Set 50 กันค่ะ
ครับเมื่อเช้านะครับดู 984 นะครับเป็นจุด stop loss สำหรับฝั่ง short นะครับเพราะว่าผมดู short มาตลอดนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับในแง่ของแนวโน้มนะครับก็อาจจะขยับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 990 นะครับ 990 นะครับแล้วก็รับสำคัญนะครับในตอนนี้เนี่ยให้ดูนะครับที่ 980 นะครับเล่นในกรอบย่อลงมานะครับ 980 เนี่ยอาจจะมี rebound นะครับแต่ถ้าขึ้นไปใกล้ๆ 990 นะครับมันจะมีแรงขายเนี่ยใส่ลงมาเพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้นะครับคนที่เรียกว่าถอยในฝั่ง short ออกไปแล้วนะครับถ้าจะกลับเข้าไปใหม่จริงๆเนี่ยรออ่อนตัวลงมาทดสอบบริเวณ 980 นะครับแล้วเปิดหน้า long นะครับแล้วเปิดหน้า long นะครับถ้าหลุด 977 ลงไปอีกนะครับอันนี้ต้องเรียนเลยว่าต้องถอยเหมือนกันเพราะว่าในช่วงนี้ตลาดมันให้กรอบที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเบรก 984 ขึ้นมาแล้วเนี่ยในฝั่ง short ถอยออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะกลับเข้าไปเนี่ยก็ต้องรอไปทดสอบแนวรับที่ 980 นะครับแล้วก็เข้าไป open long เพื่อคาดหวังการดีดกลับครับผม
ค่ะ ขอมุมมองทองคำค่ะ
ทองคำนะครับก็ในตัวของ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าลงมาในช่วงสั้นนะครับเพียงแต่ว่าดูจากโครงสร้างของทองนะครับดีดกลับขึ้นไปนะครับก็ไม่ผ่านนะครับบริเวณ 1,230 นะครับแล้วก็ในแง่ของโครงสร้างของทองเนี่ยน่าจะมีโอกาสย่อนะครับเพราะว่ารอบนี้มันเป็นเรื่องของการ rebound นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะลงไปต่ำกว่าระดับ 1,200 นะครับเพราะนั้นในตัวของทองนะครับมีโอกาสลงนะครับเพียงแต่ว่าในตัวของค่าเงินบาทในตอนนี้เนี่ยมันลงไปค่อนข้างลึกนะครับก็เลยอาจจะมี gap เนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนิดนึงเพราะนั้นในตัวของ Gold Future นะครับในตัวของ Gold Future นะครับบริเวณ
ค่ะ
25,000 ตรงนี้เนี่ย ดูเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับรอให้มันวกกลับลงไปนะครับบริเวณ 2450 นะครับ แล้ว short นะครับ แล้ว short เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ดู short ตรงบริเวณ 24,000 อยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบต้านสำคัญ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ข้ามจริงนะครับ ต่ำกว่า 24,000 เนี่ยคนที่พอร์ตว่างสามารถเปิดบ้าน short ได้สำหรับ Gold Future ครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่ธีรศักดิ์ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทางด้านคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลค่ะจากบล.ซีไอเอ็มบี ประเทศไทยนะคะนอกจากหุ้นที่ให้ไว้เมื่อ